ครับ
สวัสดีครับผมโชคทวี วีระนาทยิมครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
สองสองอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เป็นเมงดูดีครับ
อยู่ที่พี่อ๋อกับพี่แป๊ะเนาะมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั่ง
รามอินทราสี่สิบครับ ก็มีรณชัยเป็นต่อมาเสมอครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
สิบแปดครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสามครับ
น้ำหนักปล่อยๆมวยสไตล์อะไรครับ
หกสิบสองหกสิบสามครับ ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับสิงห์พยัคฆ์เคยต่อยเขาไหมเนี่ย
เคยครับ
กี่ครั้งละ
ครั้งหนึ่งครับ
วันนั้นต่อยกันที่
ราชดำเนินครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนมา
เคยแพ้เข้ามาแพ้เขาแบบไหนเบียดกันหรือว่าขาดเลย
สูสีครับ
อ๋อบีเบียดกันวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบ
ครับ
วันนี้ต่อร้อยยี่สิบสี่เนาะ
ครับ
ออกมาต่อยกลางวันใช่ไหมบ่ายๆแล้วเมื่อเช้ามาเป็นไง
ใช่ ก็มาขาจุดสองครับ
อ๋อมาผ่านเรียบร้อยร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาเอาชนะคืน
ครับ
คิดวันนี้ได้ไหม
ได้ครับ
มั่นใจนะคุมมากี่กิโลไฟนี้
มั่นใจครับ สี่ห้ากิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
แปดสิบครับ
คนจังหวัด
พัทลุงครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราเลย
ฝากเป็นขับ สาวพัทลุงด้วยจะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมจะทำให้เต็มที่ครับ
อ่ะขอโชคดีก่อนครับ